อ่ะทีนี้มามีอีกหนึ่งงานพี่บอกเกรียงนี่
น่าสนใจนะครับช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่ทางด้านทททก็จัดกิจกรรมใหญ่นะความสำเร็จงานมหกรรมเสน่ห์ไทยนครศรีธรรมราชนะครับนะ
อืม
แชมิ่งขนอมเรียกว่านะวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับแล้วก็ยี่สิบถึงยี่สิบสองกันยายนนี้ที่หาดหน้าด่านอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะ
โดยหลังจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททเปิดตัวโครงการมหกรรมเสน่ห์ไทยเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นห้าภูมิภาคของไทยภายใต้แนวคิดนะครับห้า must do
ดู in Thailand เออ
in Thailand นะครับซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่หลากหลายโดดเด่นนะครับของไทยโดยททสมาสุราษฎร์ธานีนะครับก็จัด friendship เลยนำสื่อมวลชนไปเที่ยวงานนี้แหละนะครับแล้วอินฟลูเอนเซอร์นะหนังนักข้าวข้าวไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวไปชมบรรยากาศงานดังกล่าวนะครับที่นะหน้าด้านของขนมภายในงานนี้ได้รวบรวมของดีเมืองโคนเรื่องว่านะในรูปแบบของ
อืม
Beach Festival เนี่ยให้
Beach Festival นะคะให้ผู้ร่วมงานเนี่ยมาสนุกสนานไปกับกิจกรรมค่ะเช่นว่ามี
ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ย อืม
Market Zone ค่ะเขามีการรวบรวมร้านอาหารทางอาหารถิ่น street food แล้วก็ food truck สไตล์อินเตอร์ร้านค้าแฟชั่น ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นงาน craft งาน art ค่ะ ที่เกิดจากการรวมตัวกันของ community ของคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ที่มารวมสร้างสรรค์พลังขับเคลื่อนศิลปวัฒนธรรมเมืองคอนรวมไปถึงมีโซนของการนำอัตลักษณ์ความเชื่อความศรัทธาของเมืองคอนและก็การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่นค่ะเช่นว่านั่งลุงนี่แหละใช่ไหม
อืม ครับ
เออแล้วก็ตลอดจนความสนุกจากฟรีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังค่ะมีเดอะพาคินสันแล้วก็ ทู พี รวมไปถึงศิลปินในพื้นที่ที่ว่าเป็นแนวดนตรีอินดี้ folk song และก็มีดีเจฝีมือดีมารวมกันสร้างสีสันในงานกันค่ะ
ครับนายมนตรีมานะต่อผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชกล่าวว่างานปีนี้ได้รับกระแสตอบรับประชาชนเป็นอย่างดีเนื่องจากลักษณะการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่แตกต่างจากเทศกาลดนตรีทั่วไปครับเพราะมีการนำเสนออัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละชุมชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงของภาคใต้ครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
เป็นงานแรกที่แตกต่างจากงานจัดดนตรีอย่างเดียว มีความตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจตั้งแต่ก่อนจัดงานแล้วว่ามีความกระแสตอบรับน่าสนใจมาก แล้วก็มีการยอดจองที่พักล่วงหน้าตั้งแต่ week ที่แล้วถึง week นี้เต็มค่อนข้างจะ แปดสิบถึงเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลักษณะการจัดงานเนี่ย มีให้ความสนใจของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการร้านค้าเนื่องจากชุมชนที่มาขายในโซนงานเราครับเป็นของชุมชนท้องถิ่นแถวขนอมอยู่แล้วนะครับ ตัวศิลปหัตถกรรมงานคราฟต์ก็เป็นของตัวนครเองและตัวพัทลุงจังหวัดเพิ่มโยงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการนำเสนอของตัว street art ซึ่งเป็น เรียกว่าการนำเสนอแนวใหม่ของตัวพื้นที่ขนอมเองทีนี้ในส่วนของงานนี้เป็นงานใหม่ในการรวมตัวของผสมผสานของการพันธมิตรร่วมกันตรงนี้ น่าจะเป็นการขับเคลื่อนในรูปแบบของการชู branding ขนอมสิชลได้มากขึ้นเนื่องจากตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชเองอะ โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมสายมูสายศรัทธาอยู่แล้ว แต่การนำอัตลักษณ์เรื่องการขายเรื่อง beach life เรื่องขนอมตรงนี้เป็น leisure beach นะครับน่าจะชูเป็นจุดขายเพิ่มศักยภาพและท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ให้กับตัวพื้นที่นครศรีธรรมราชได้ครับ
มาจากสุราษฎร์ค่ะ แล้วก็เข้ามาในงานนี้คือแบบเราอลังการตั้งแต่ป้ายด้านหน้านะคะ อลังการในเรื่องของความทันสมัย ความอินเตอร์ ความเป็น professional อะค่ะ พอเดินเข้ามานะคะก็มีเรื่องของอัตลักษณ์ของคนใต้ มีเนี่ยค่ะ มโนรา มีหนังตะลุงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เชยนะคะ มันเป็นมันเป็นอัตลักษณ์ของคนใต้ บวกกับความทันสมัยที่เขาจัดได้แบบว่าเราแบบตื่นตาตื่นใจ เราไม่ค่อยพบงานที่ทันสมัย บวกกับอัตลักษณ์ ของ ประจำถิ่นถิ่นนั้นได้ลงตัวแล้วก็อินเตอร์ขนาดนี้ค่ะ
รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็แบบได้เห็นแบบผู้คนแบบมาเที่ยวงานนี้แบบเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบบภายในงานก็จะมีร้านอาหารมากมายเลยค่ะ ที่มาขายนะคะ แล้วก็แบบมีบูธแบบพวกวัฒนธรรมเช่นหนังตะลุงเนี่ยค่ะของไทยใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็ได้มาชิ้นหนึ่งค่ะ แบบสายมูค่ะ
เท่าที่เห็นก็ ต่างจากงานอื่นนะ คือเอาง่ายๆเลยตรงเนี้ยเขามีบูธเกี่ยวกับสายมู แบบเหมือนเหมือนเหมือนมันไม่ใช่งานคอนเสิร์ตทั่วไปนะ มันเหมือนเอาวัฒนธรรมของคนใต้อะคนนครอ่ะมาให้คนที่มาเที่ยวงานอ่ะได้รับรู้ด้วย
ที่นับถืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ บางคนอาจจะแบบมาจากจังหวัดรอบๆ ยังไม่ได้รู้จักนครดีมาก แต่ว่าพอมาที่เนี่ยมันได้เห็นทั้งหนังตะลุงได้เห็นว่าวว่าวมีว่าวด้วยอ่า
เออใช่มีว่าด้วยเหมือนนี่ก็ตาพรานบุญใช่ไหมเออ
แล้วก็ อ่าตามพานบุญก็ผมก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้จักที่งานนี้เหมือนกันนะ
อันนี้ก็คือได้มาจากงานนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอย่างน้อยอ่ะคนไม่รู้จักอ่ะได้รู้จักวัฒนธรรมที่มากขึ้น